สรุปข่าวเชลซีเที่ยงคืน เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ มาเรสกาปลื้มฟอร์มครึ่งหลัง เชลซีเกมบุกถล่มวูล์ฟแฮมป์ตันศึกพรีเมียร์ลีก เอนโซ มาเรสกากุนซือเชลซีเปิดใจ หลังพาทีมบุกถล่มวูล์ฟแฮมป์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุด เอนโซ มาเรสกาผู้จัดการทีม สิงโตน้ำเงินครามเชลซีระบุพอใจฟอร์มครึ่งหลังของลูกทีม หลังบุกมาเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน 6-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุด 10 นาทีแรกเราสร้างโอกาสได้ 2 หรือ 3 ครั้งและทำประตูได้ จากนั้นเราก็เริ่มเสียบอลง่ายๆ ส่วนครึ่งหลังแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงเราไม่เสียบอลเลย และควบคุมเกมได้อยู่หมัด แท็กติกในครึ่งหลังยังเหมือนเดิม แต่เราแม่นยำขึ้นและไม่เสียบอลง่ายๆ โดยรวมแล้วฟอร์มการเล่นถือว่าดีมีบางอย่างที่เราสามารถพัฒนาได้ และเราสามารถเรียนรู้อะไรได้อีกเยอะ ส่วนมาดูเอเกเขาทำได้ดีมากๆ เรื่องเดียวที่ผมไม่ชอบจากเขาก็คือการทำเสียฟรีคิกก่อนจบครึ่งแรก เราสามารถหลีกเลี่ยงเรื่องนั้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเจอกับทีมที่เล่นลูกตั้งเตะได้ดี บอร์นมัธใกล้คว้าเกปาเฝ้าเสา บอร์นมัธใกล้ได้ตัวเกปาอาริซาบาก้านายทวารของเชลซีไปเฝ้าเสาก่อนตลาดซัมเมอร์ปิดตัวลง บอร์นมัธเดินหน้าหวังเซ็นสัญญาเกปาอาริซาบาก้าไปร่วมทีม ด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลและตอนนี้มีโอกาสสูงมากที่จะปิดดีลได้ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าว ดังรายงานว่าบอร์นมัธกับเชลซีมีการเจรจากันอีกครั้งเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและกำลังบรรลุข้อตกลงร่วมกัน เกปาเหลือสัญญาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์1ปีทำให้เชลซีจะจัดการต่อสัญญาออกไปเพิ่มถึงปี 2026 ก่อนปล่อยให้บอร์นมัธยืมใช้งาน ฤดูกาลที่แล้วนายทวารชาวสเปนถูกปล่อยไปให้เรอัล มาดริดยืมตัวได้เฝ้าเสาทั้งหมด 20 นัด ในทุกรายการมีส่วนในการช่วยทีมคว้าแชมป์ลาลิกาและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครอง ขณะที่ฤดูกาลนี้ก็ยังไม่มีโอกาสมากนักในการลงสนามเพราะตัวเลือกในตำแหน่งผู้รักษาประตูของเชลซีมีหลายคน และนายทวารวัย 29 ปีก็ยังไม่มีส่วนรวมเลยแม้แต่นัดเดียว มาดูเอเก้โวสิงความสามารถเต็มเปี่ยม โนนี่มาดูเอเก้ปีกเชลซีที่ทำแฮตทริกได้ในเกมบุกถล่มวูฟ 6-2 คุยโวว่าทีมของตนนั้นเต็มไปด้วยความสามารถ นั่นเป็นแฮตทริกแรกของผมกับทีมชุดใหญ่ ผมทำ2ประตูในอาชีพมาแล้ว แต่ไม่เคยแฮตทริกมาก่อนเลย ดังนั้นผมจึงดีใจกับมันและชัยชนะของทีมเราเล่นทุกถ้วยด้วยความมั่นใจเสมอ และเราพยายามที่จะเริ่มดำเนินการ เราเริ่มเกมได้ดีมาก แต่กลับปล่อยให้พวกเขากลับมาได้ในช่วงกลางครึ่งแรกจากความไม่รอบคอบของเราเอง แต่ต้องยกความดีความชอบให้กับทุกคนสำหรับวิธีที่เราเล่นในครึ่งหลังเราผิดหวังที่เสียประตูง่ายๆ ผมทำเสียฟาวล์ตรงขอบกรอบเขตโทษ ซึ่งไม่ควรเสียแต่ฟุตบอลก็แบบนี้แหละเราตั้งหลักใหม่และเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะในครึ่งหลัง เมื่อถามว่านี่คือรูปแบบการเล่นของเชลซีหรือไม่ ผมรู้สึกว่านี่คือรูปแบบการเล่นของผู้จัดการทีมมันชัดเจน และทีมเรามีนักเตะมากความสามารถ ดังนั้นเราจึงพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และผมคิดว่ามันเป็นก้าวกระโดดอย่างมาก ขอให้มันเป็นแบบนี้ต่อไป สำหรับการโพสต์บนโซเชียลที่เป็นดราม่าของเขาบนอินสตาแกรมที่ว่าเมืองวูฟแฮมตันเป็นสถานที่ที่ห่วยแตกสิ้นดีก่อนเกม ซึ่งหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ลบทิ้งมาดูเอเก้กล่าวว่า ผมแค่อยากจะบอกว่าผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ใครในวูฟแฮมตันหรือใครก็ตามไม่พอใจ มันเป็นความผิดพลาดและคุณได้เรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้นหวังว่าจะไม่มีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นอีก แฟนสิงห์ถอนหายใจลาเวียเจ็บอีกแล้ว แฟนบอลเชลซีสายหัวหลังเอนโซมาเรสกาในใหญ่ของทีม เผยว่าที่โรเมโอลาเวียไม่มีชื่อในเกมเจอกับวูฟแฮมตันเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขา แข้งวัย 20 ปีย้ายจากเซาแฮมตันมาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัว 58 ล้านปอนด์แต่เจอกับปัญหาบาดเจ็บเล่นงานมาตลอด ทำให้ได้ลงเล่นแค่เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นตลอดซีซั่น ในเกมล่าสุดที่ทีมบักล่มหมาป่า 6-2 เจ้าตัวก็ไม่มีชื่ออยู่ในทีม ซึ่งทางมาเรสกาออกมาเผยว่านักเตะมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาแต่ไม่ได้รุนแรงอะไรแต่กระนั้นก็ทำให้แฟนบอลออกอาการเซ็งเหมือนเดิม เขามีปัญหาเล็กน้อยที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังมีอาการไม่มาก มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรแต่เราไม่อยากเสี่ยง สำหรับเชลซีจะไปเยือนเซเวตในเกมรอบเพลย์ออฟศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนัดที่ 2 วันพฤหัสบดีนี้ตามด้วยการเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซในพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์หน้า แข้งเชลซีขอโทษกรณีมือลั่นโพสต์ด่าวูฟแฮมตันหลังซัดแฮตทริกเกมล่าสุด โนนี่มาดูอาเก้ปีกจรวดทัพเชลซีออกมาขอโทษหลังเกมบุกชนะวูฟแฮมตันหลังเจ้าตัวมือลั่นโพสต์ข้อความดูถูกเมืองวูฟก่อนเกมจนทำให้โดนแฟนบอลเจ้าถิ่นโห่ทั้งสนามโดยมาดูอาเก้ยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดซึ่งตนไม่ตั้งใจจะแสดงทัศนคติออกไปแบบนั้นพร้อมทั้งขอโทษทุกคนที่ทำให้ทุกคนรู้สึกแย่ ผมอยากขอโทษทุกคนที่รู้สึกถูกดูหมิ่นจากการกระทำของผม มันเป็นความผิดพลาดซึ่งเกิดขึ้นได้ในมนุษย์อย่างเรา ผมไม่ได้ตั้งใจและไม่ได้อยากจะแสดงความเห็นออกไปในโลกโซเชียลแบบนั้นผมมั่นใจว่าวูฟแฮมตันเป็นเมืองที่งดงามผมขอโทษจากใจ ผมคิดไว้อยู่แล้วว่าต้องโดนโห่ มันเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันแต่ผมก็ชดใช้ด้วยการทำแฮตทริกสำเร็จมากไปกว่านั้นคือผมชดใช้ด้วยการช่วยให้ทีมเก็บชัยชนะได้โคนพาวเมอร์เขาทั้งร้อนแรงและเหน็บหนาวในเวลาเดียวมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวสุดๆเขามีความสามารถในการจ่ายบอลได้ถูกเวลาแป๊ะส่วนผมก็ชอบรับบอลในพื้นที่ว่างเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งและทำบางสิ่งให้เกิดขึ้นซึ่งโชคดีมากที่ในวันนี้ผมทำได้ส่วนเอนโซ มาเรสกาผู้เป็นกุนซือก็ได้ออกมากล่าวว่า ตนไว้ใจว่าลูกทีมจะมีวิจารณญาณมากพอในการเล่นโซเชียลมีเดียส่วนตัวพร้อมยอมรับว่าตนไม่รู้เรื่องสิ่งที่มาดูอาเก้โพสต์ก่อนการแข่งขันจะเริ่ม ผมไม่รู้เรื่องโพสต์ของโนนี่ก่อนเกมการแข่งขันแต่ผมสามารถบอกได้เลยว่าฟอร์มของเขายอดเยี่ยมไปเลย เขาสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นได้และผมพูดได้เลยว่าตั้งแต่วันแรกที่ผมรับงานเขาเป็นปีกประเภทที่ผมชอบเลยล่ะ มันไม่ใช่แค่ประตูของเขาที่ทำให้เล่นดีแต่เป็นวิธีการเล่นเกมรับด้วย ซึ่งทัศนคติแบบนี้เป็นสิ่งที่ผมกำลังมองหาในตัวผู้เล่นอยู่ จอปิดดินบอร์นมัธใกล้คว้าตัวเกปามาเฝ้าเสาให้กับทีม บอร์นมัธจ่อได้ตัวเกปาอาเรซาบาลากาผู้รักษาประตูของเชลซีมาเฝ้าเสาให้กับทีมฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังรายงานว่าบอร์นมัธใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับเกปาอาเรซาบาลากาผู้รักษาประตูชาวสเปนของเชลซีมาร่วมทัพ โดยโรมาโนรายงานว่าบอร์นมัธกับเชลซียังคงมีการเจรจาถึงรายละเอียดสำคัญแต่ทว่าข้อตกลงยืมตัวจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2025 โดยทางเชลซีจะจัดการต่อสัญญากับเกปาอาเรซาบาลากาออกไปจนถึงปี 2026 ใกล้ที่จะเสร็จสิ้นแล้ว หากดีลทุกอย่างลงตัวแล้วทางเกปาอาเรซาบาลากาจะเดินทางเพื่อตรวจร่างงบ และข่าวเชลซีก็จบเพียงเท่านี้ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปนะครับ